เราเนาะพระคุณเจ้าให้พรแก่เราเนาะก็จะมาอวยพรให้แก่ประเทศชาติ
ท่านพระครูประหลัดในคัมภีร์เขาบอกไว้ว่าไงรู้ไหมฮะ
ครับ
ไม่ใช่เทวดาเฉพาะในจักรวาลนี้นะ
ครับ
แสนโกฏจักรวาลจริงหรือเปล่า
จริงครับอันนี้พระพุทธเจ้าเป็นผู้ตรัสเอง
รับรองตรัสรับรองไว้
ตรัสรับรองเอง
นักดาราศาสตร์ในโลกใบนี้นักวิทยาศาสตร์ชั้นนำของโลกยังไม่สามารถจะรู้ได้เลยว่าจักรวาลอื่นมีมากมายเพียงใดแต่พระพุทธเจ้า
รู้แล้ว
ทรงรู้ก่อนตั้งนานแล้วแสนโกฏจักรวาล
ใช่เพราะว่า พระพุทธเจ้าทรงเป็นโลกวิทู
ครับ
ผู้รู้แจ้งโลก
แจ้งโลก
เพราะฉะนั้นไม่ต้องสงสัยเนื่องจากว่าพระองค์เนี่ยได้ตรัสรู้ พอตรัสรู้ก็มีความรู้ความเข้าใจทั้งทางโลกและทางธรรม
ครับ
เมื่อเป็นเช่นนี้พระองค์ไม่ได้สอนให้ชาวโลกทุกคนเนี่ย
หนีโลก
หนีโลกอย่างเดียว
ไม่ใช่
ให้มีความสุขในชีวิตครอบครัว
อยู่ในโลกปัจจุบันเนี่ยแต่มีความสุขได้
ทำ ถูกต้อง
ด้วยอะไร
ด้วยฆราวาสธรรมไง
ครับผม
ธรรมของฆราวาสก็มีทานปิยวาจาสมณตตาแล้วก็
มีอะไรบ้างท่านพระครูฮะ
อีกคำหนึ่ง
กัลยาณมิตรตา
กัลยาณมิตรตาครับ
4อย่าง
สี่อย่างเนี่ย ถ้าหากว่าเราอยากจะเป็นมิตรไมตรีกับใครเราก็ต้องมีใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กัน
ถูกต้องครับผม
เขายิ้มให้เขาเขาก็ยิ้มให้เราอย่างเงี้ย
ให้เขาเขาก็ให้เรา
ถูกต้อง
ครับผม
ลักษณะนี้คือยื่นไมตรี
ครับ
เมื่อยื่นให้ไมตรีใครไม่อยากจะหัวเราะให้เราไม่อยาก
หรือใช้คำว่าเมตตาปรารถนาดีต่อกัน
อย่างนี้ก็ได้ครับ
ครับผม
คือความเมตตาอาทรหรือว่าความไมตรีต่อกันเนี่ย
ครับ
จะทำให้จิตใจที่ห่อเหี่ยว เหมือนกับได้รับน้ำอมฤตหรือว่าต้นไม้มันเหี่ยวเฉาเนี่ยพอได้รับน้ำมันก็แตกดอกออกใบขึ้นมาหรือว่าเขียวชอุ่มขึ้นมา
ครับ
ใจของคนเราก็เหมือนกันพอได้รับคำชมอุ้ยท่านณรงค์ฤทธิ์นี่ หน้าตาใสจังเลย
ใสจังเลย
อย่างเงี้ย ยิ้มแล้วใช่ไหม <laughs> ลักษณะนี้เป็นต้น
ครับ
ทีนี้ ก่อนจะเข้าสู่เรื่องบทชีเนี่ย
ครับผม
ในภาพนี้เป็นภาพที่พระอาจารย์หลวงพ่อไปเปิด
ฮะ
การบวชชีครั้งแรกที่วัดดำรงธรรมารามอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรี
ที่จันทบุรี
ครับ ฟังเสียงของท่านไหมเนี่ยท่านได้เล่าเรื่อง การบวชชีครั้งแรกเนี่ยมีคนมาประมาณ500กว่าคน
ครับ เดี๋ยวเรื่องบวชชีนี่เอาไว้อีกสักนิดนะอาจารย์พระครูครับเรา
เอาไว้สักหนึ่งครับ
พูดเรื่องสวดมนต์ในวันที่31เมื่อสักครู่ค้างไว้นิดหนึ่งญาติโยมสาธุชนนะ
ได้
วันที่31ในกิจกรรมพิเศษนอกจากจะมีการสวดตั้งแต่
6 โมงเช้า6
6 โมงเย็นแล้วก็มีการบรรยายสาธยาย
โมงเย็น 6 โมงเย็น บรรยาย ถูกต้อง
ครับแล้วก็ไปช่วงกลางคืน
พอบรรยายเสร็จแล้วก็พานั่งสมาธิอีก 30 นาที
ครับ ครับ
เนื่องจากว่าเราอยากจะให้ทุกท่านได้มาวัดธรรมมงคลได้ประโยชน์มาก นอกจากได้ความรู้
ครับผม
แล้วก็ได้การปฏิบัติธรรมก็คือนั่งสมาธิ
ครับผม
เมื่อนั่งสมาธิเสร็จเรียบร้อยเราก็จะมีวิดีทัศน์ ให้เขาได้ชมอีกว่า
ครับ
การบวชชีก็ดีหรือว่าการสวดมนต์ก็ดีมีประโยชน์ต่อสุขภาพร่างกายอย่างไร
ได้ดูตรงนั้นด้วย
เนื่องจากว่าดร.มาซารุอิโมโตะเนี่ยเขาได้วิจัยเรื่องน้ำ
ฮะ ครับ
การพูดใส่น้ำแม้น้ำไม่รู้ความหมาย
ครับ
ไม่รู้ว่าเราพูดอะไร
อืม
ถ้าเราด่าน้ำเนี่ยน้ำจะเสียน้ำจะเน่า
น้ำที่เป็นน้ำที่อยู่ในภาชนะเดียวกัน
น้ำดีๆนี่แหละ ครับ
แล้วแยกออกมาเป็นส่วนๆ
ครับ
แต่เมื่อเราใช้เสียงด่าเสียงสวดเสียงอะไรใส่เข้าไปในน้ำนั้น
ครับ โม
ผลึกของน้ำที่เขาว่าไว้
เลกุลของน้ำหรือผลึกของน้ำจะเรียงตัวกันผิดปกติ
ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันถ้า
ถ้าเป็นสวดมนต์เป็นไง
โอ้โหมันจะเหมือนแก้วคริสตัลสวยงาม
ครับ
ออกเป็น6แฉกเลย สวยงามมาก
อืมครับ
บ่งบอกว่าคำพูดนี้โดยเฉพาะคำพูดของพระพุทธเจ้าหรือว่า
ครับ
คำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ย พระพุทธเจ้าก็รู้เลยว่าพระองค์เป็นพระอรหันต์
ครับ
พระทัยหรือว่าจิตใจของพระองค์นั้นบริสุทธิ์ เมื่อบริสุทธิ์พระองค์ตรัสแต่ละคำนั้นออกมาจากพระทัย
อืม อืมครับ
เปี่ยมด้วยเมตตา
ครับ
ปรารถนาดีอยากจะให้คนอื่นมีความสุขหรือว่าพ้นจากความทุกข์
ครับ
เพราะฉะนั้น คำสอนของพระพุทธเจ้าจึงเป็นคำสอนที่บริสุทธิ์มาก เมื่อเป็นเช่นนี้พระสงฆ์เอาบทสวดนั้นมา
มาสาธยาย
เอามาสาธยาย
คือเอาคำสอนพุทธเจ้าแท้ๆเนี่ย
ใช่
มาสาธยายเป็นเสียงเปล่งออกไป
ใช่
เมื่อลองเพ่งไปที่น้ำนั้นน้ำนั้นก็จะตกผลึกได้สวยงามมาก
ก็จะ ถูกต้อง
และถ้าเกิดไปนั่งด่าน้ำเหรอบางคน
เอาน้ำก็จะเป็นกลายเป็นน้ำเน่าน้ำเสีย
อืม
เพราะฉะนั้นเราพิสูจน์ได้ เขาเอากล้องจุลทรรศน์นี่ถ่ายผลึกของน้ำ
ครับ
แก้วมีสองแก้วแก้วหนึ่งด่าน้ำแก้วที่สองสวดมนต์ให้
ครับ ครับ
ก็จะเห็นความแตกต่าง
ชัดเจน
ชัดเจนเลย
อืม
ลักษณะนี้บ่งบอกว่าคำพูดที่ออกจากจิตของคนอ่ะจิตที่ไม่ดีอ่ะ
ครับ ฮะ
จิตของจะพูดว่าจิตของคนไม่ดีก็แล้วกัน
ครับครับมันมีผล
อย่างคำด่ากันอย่างเงี้ย
ครับครับครับ
โอ้ด่าไปจนหน้าแดงโกรธ
อืมโอ้โห
ออกอาการทันที
ถือไมโครโฟนด่ากันบนเวทีอะไรเงี้ยนะ
อันนั้นยิ่งหนักเข้าไปใหญ่
หนักเข้าไปใหญ่เลย
ถ้าใครไปฟัง มันก็ได้รับผลกระทบจะเกิดอาการโกรธโอ้
ครับ
บางทีก็ ยกมือเอวเอวออกมาอย่างนี้ออกอาการทันที
เอวเอวอืมครับ
ลักษณะนี้บ่งบอกว่าน้ำในร่างกายของเขากำลังจะบ้า
อื
<laughs> กำลังจะเสีย
ม น้ำในร่างกายเขาด้วยอ๋อ
มันก็เลยออกอาการ
ครับผมมันมีผลหมดเลยเนาะอืม
มีผลแต่นี่ถ้าหากว่าฟังสวดมนต์เนี่ย จิตใจที่รุ่มร้อนมันจะค่อยๆสงบลงไปเป็นจิตใจเยือกเย็น
ครับ
เพราะน้ำในร่างกายของเขาเปลี่ยนสภาพมาเป็นน้ำดี
ครับ
นี่มันผลเป็นอย่างนี้
ก็ทำให้สุขภาพดีไปด้วย
ถูกต้อง
โอ้โหเพราะฉะนั้นการสวด
เพราะสวดมนต์บ่อยๆมีผลต่อสุขภาพร่างกายและจิตใจ
โอ้ดีมาก นักวิทยาศาสตร์เขาพิสูจน์แล้ว
ถูกต้อง
ว่าการสวดมนต์การนำคำสอนพระพุทธเจ้ามาสาธยายในบทมนต์ต่างๆที่ครูบาอาจารย์ท่านเรียบเรียงไว้เนี่ยเป็นสิ่งที่ดีอย่างเดียว
ครับ
ได้ประโยชน์มาก
ครับ
ครับงั้นคืนวันที่31
เพราะฉะนั้น โอ้โห เชิญทุกท่านไปสวดที่วัดธรรมมงคล6
สวดกันตั้งแต่
โมงเย็น
ไปจนถึงนู่นเลย
ไปจนถึงเที่ยงคืน
ตีหนึ่งเที่ยงคืนตีหนึ่งนู่นเลยนะฮะยาวเลย
ตีหนึ่งครับ ยาวเลย
แล้วก็จะมีครูบาอาจารย์ได้ สาธยายบรรยายในบทสวดนั้นๆไปโดยลำดับด้วย
ครับและก็วันนั้นมีพิธีพิเศษก็คือว่าเราต้องการอัญเชิญพระอรหันต์8ทิศ
นะฮะ ครับ
พระอรหันต์8ทิศ
ครับผม
ดังที่เคยทำมาแล้วที่เมืองทองธานี
อ๋อมีพิธีนั้นด้วยอืม
หรือ มีพิธีด้วย ก็จะเชิญแขกผู้มีเกียรติมาจุดเทียนพระอรหันต์8ทิศ
ครับ
แล้วก็ทำน้ำมนต์ตุ่ม 5 ตุ่มหมายถึงพระพุทธเจ้า5พระองค์
ฮะ ครับ อ๋อ
อัญเชิญมาเพื่อให้ น้ำนี่เป็นน้ำดี
ทุกคนสวด
สุคนสวด
โอ้โหอานิสงส์อานุภาพ
แล้วก็ มอบให้แก่คนที่มาร่วมสวดด้วย
ทุกคนที่มาหรือคนที่มาที่หลังก็มารับได้
ได้
แต่ถ้ามาที่หลังหมดไม่รู้นะอด ต้องรีบมาร่วมกันสวดด้วยตรงนี้นะครับ
<laughs> ถ้าอย่างนั้นจะดี
ครับก็ถือว่าเป็นพิธีในวันนั้นนะครับ
ครับ
มีอะไรพิเศษกว่านั้นไหมครับสวดมนต์ข้ามปีของวัดธรรมมงคลนอกจากตรงนี้แล้ว
นอกจากนั้นหลวงพ่อจะมาเป็นประธานอันนี้คือพิเศษ
ผมนึกว่าไม่มาท่านพระครูไม่พูดถึงหลวงพ่อเลย
มา โอ้โห หลวงพ่อมาแล้ว
ครับ
หลวงพ่อวิริยังเนี่ย ท่านต้องการอยากจะช่วยให้ประเทศชาติเนื่องจากว่าท่านมองว่า ประเทศชาติของเราเนี่ย มันก็ทะเลาะกันน่ะ
ครับ
แต่ต้องการอยากให้มันสงบเร็วๆ
ครับ
ท่านก็เลยมาช่วยแผ่เมตตา
อื
ท่านบอกว่า
ม
ต้องสวดพระอรหันต์8ทิศด้วย
ครับผมอื
เนี่ย ท่านสั่งว่าต้องสวดพระอรหันต์8ทิศเพื่อให้
ม
พระอรหันต์ทั้ง9องค์เนี่ยคุ้มครองประเทศไทย
ครับ ครับ
อัญเชิญบารมีของท่านมา
ครับผม
อันนี้มันไม่ใช่มีแต่เรื่องนี้
ฮะ
มาตั้งแต่สมัยอดีตกาลแล้ว
ครับ
การสวดมนต์ที่เมืองเวสาลียังระงับเหตุเพศภัยต่างๆมันสงบไปได้
ครับ เป็นเรื่องจริง
ก็เพราะสวดมนต์เรื่องจริง
เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในสมัยพุทธกาลจริงๆ
ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้คือการสวดมนต์นี่ไม่ใช่เป็นเรื่องงมงาย
ครับ
เป็นเรื่องที่มีประโยชน์พอฟังแล้ว แม้แต่เราสวด
ฮะ
หรือว่าภาษาบาลีเขาเรียกว่าสมาธิภาวนา
ครับ
ภาวนาแปลว่าทำให้เกิดให้มีขึ้นในจิตใจ เมื่อจิตใจได้รับสิ่งที่ดีๆโอ้ยเหมือนกับวิตามินโปรตีนไง
ครับผม
บำรุงร่างกายมันก็แข็งแรงใจก็เหมือนกันพอได้รับวิตามินโปรตีนทางจิตใจโอ้โธ่
อืม
ท่านเอ้ย หน้าตาก็ผ่องใสเหมือนหนุ่ม
ครับ
ทำดีทีวีนี่แหละ
อืม <laughs> ครับครับท่านพระครูฮะในกรณีของการสวดมนต์ข้ามปีเนี่ยอาจารย์พระครูเองอาจจะไม่ทราบ กับผมในฐานะที่ทำงานสื่อตรงนี้อยู่เนี่ย
ครับ
มันก็มีข่าว เสนอออกมาผ่านสื่อ
ครับ
มีคนเขาพูดตำหนิ
อ๋อ
การสวดมนต์ว่ามันไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย
ครับ
สวดแล้วเสียงบประมาณแผ่นดินไปเปล่าๆอาจารย์พระครู้จะบอกเขายังไงดีฮะด้วยความเมตตา
โอ คือ พระพุทธเจ้าก็ให้อภัยนะ
ครับ
คนทำผิดแล้ว
ยอมรับผิด
ยอมรับผิดแล้วก็ขอขมาซะ
ครับ
แล้วก็ให้เดินทางให้มันถูกต้อง
ก็เจริญได้นะ
ก็เจริญได้
แค่นั้นเองแต่ก็อย่าผิดบ่อย
ใช่
ผิดแล้วให้รู้ว่าผิดแล้วแก้ไข
ผิดแล้วก็ต้องรู้ว่าเราผิดต้องขอขมาโทษ
ครับ ครับครับ
ต่อสื่อมวลชนหรือว่าต่อใครก็ได้
เอาแล้วถ้าไม่ขอเข้ามาล่ะ
ถ้าไม่ขอก็จะเป็นจุดดำในจิต
ตลอดไป
ตลอดไป
อืม
เป็นการสร้างจุดดำสร้างโมหะคือความหลงคือความเข้าใจผิด
ครับ ครับ
อันนั้นก็จะ ถ้าพูดภาษาพระจะเป็นบาป
ครับผม
ติดตัวไปแต่ถ้าหาว่าเราขอขมาต่อสื่อมวลชนหรือว่าต่อใครก็ได้ที่
อื ม ครับ
เราไปทำผิดอ่ะ
ครับ
มันก็จะเป็นประโยชน์ต่อเขา
ครับผม
คือว่า พระพุทธเจ้าให้โอกาสเหมือนองคุลิมานฆ่าคนมาเนี่ย
ครับ
เปลี่ยน โจรมาเป็นคนดีได้
เป็นอรหันต์เลย
ใช่เพราะฉะนั้นคนที่ทำผิดรู้ตัวแล้วก็
สำนึก
สำนึกซะ
แล้วก็ปรับปรุงแก้ไขตัวเองใหม่
<laughs> ถูกต้อง ไม่
ก็ดีได้
เพราะว่าความถูกต้องมันมีอยู่แล้ว
ครับผม
แล้วก็การสวดมนต์ไม่ได้เสียงบประมาณเพราะว่าไปด้วยใจ
ครับ ครับ
เราเพียงแก่บอกว่าเชิญชวนมาสวดมนต์
ครับ
มันจะเป็นประโยชน์ต่อเราต่อครอบครัวเราต่อสังคมเราต่อประเทศชาติของเราแม้กระทั่งต่อโลก
ครับ
เพราะว่าโลกต้องการสันติทำยังไงที่ให้เกิดสันติคือเราสวดมนต์มันก็เกิดสันติในตัวเอง
ครับผม
พอเกิดสันติตัวเองเรามีความสุขแล้วเราจะไปทะเลาะกับใคร
ไม่มี
ไม่มีจิตใจเราดีแล้ว
ครับผม
เพราะฉะนั้นเมื่อคนหลายคนสร้างความสงบให้แก่ตัวเอง คนเหล่านั้นก็จะมีเมตตาธรรม เมื่อมีเมตตาธรรมเขาก็ปรารถนาดีต่อทุกคน
ครับ
นี่มันก็ถูกต้องแล้วเพราะฉะนั้นเมตตา เมตตาปฐมพิกาโลกา
ฮะ
เมตตาธรรมค้ำจุนโลก
แน่นอน
พระเจ้าตรัสอย่างนี้
ครับผมและปีนี้รู้สึกว่าการสวดมนต์ข้ามปีกระแสข่าวการสวดมนต์ข้ามปีปีนี้รู้สึกว่าจะบูมมากๆ
ยิ่งดีครับ
ดังมากทั่วประเทศรู้สึกสนใจกันมากเลยพระครูถ้าเกิดว่าประชาชนคนไทยทั้งประเทศ
ครับ
แห่แหนกันไปที่วัดในคืนวันที่31ธันวาคม
โอ้โห
สวดมนต์กันข้ามไปถึงวันที่1มกราคมปีต่อไปนี่ อาจารย์พระครูคิดว่าประเทศเป็นไง
ประเทศก็จะสงบครับเนื่องจากว่า เสียงลือเสียงเราอ้าง
ครับ
ไปในทางบวก
ครับ
เมื่อไปในทางบวกนี่คนก็มีจิตใจดี การส่งเสริมให้คนมีจิตใจดี คนก็จะไม่ทะเลาะกัน
ครับผม
เลือดในร่างกายของเขาก็จะเป็นเลือดดี สารเอนโดรฟินก็จะหลั่งออกจากมาใต้สมองเขาทำให้สุขภาพของเขาดี
ดี
เมื่อดีแล้วทุกคนก็มีหน้าตาผ่องใส
ครับ
จิตใจก็มีเมตตาต่อกันปรารถนาดีต่อกันประเทศชาติสงบแน่นอน
ครับ สงบแน่นอน
นี่คือผลดีเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเชิญชวนทุกท่าน
ครับ
วัดใดก็ได้ที่ท่านสะดวกสบายเชิญไปเถอะ
ไปร่วมกัน
ไปร่วมกันสวดมนต์
นะฮะ อย่างน้อยๆบริเวณ ทางบางนาใครอยู่แถบนั้นนะครับทั้งหมด
<laughs> ใช่
พระโขนงบางจากแล้วก็เขตอะไรต่างๆเหล่านั้นนะครับ
เข ตประเวศ
ประเวศนะฮะสวนหลวง
แถวนั้นสวนหลวง
ร9 นะครับบางนาสมุทรปราการ
ร9 สมุทรปราการ นะ
มาที่ซอยสุขุมวิท101
วัดธรรมมงคล
ญาติโยม วัดธรรมมงคลของหลวงพ่อมากันให้เยอะๆนะเพราะว่าหลวงพ่อพระยังจะมาเป็นองค์ประธานด้วย
ใช่
ในคืนวันที่
ในคืนวันที่31
31 ธันวาคมคืนนั้น นี่ขอประชาสัมพันธ์ให้ทราบเรื่องของงานสวดมนต์ข้ามปีเอาละต่อไปนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่อง งานสวดลักขีบวชชีหมื่นคน อาจารย์พระครูครับ
ครับ
ประวัติความเป็นมาของการสวดลักขี บวชชีหมื่นคนมีที่มาที่ไปเริ่มต้นมาตั้งแต่เมื่อไหร่ยังไงอาจารย์พระครูฮะช่วยเล่าให้ญาติโยมฟังสักนิดโยมได้ยินแต่ชื่อครับ
เรื่องนี้ อ๋อครับครับเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังพอสังเขปเนื่องจากว่า
ครับผม นิมนต์ครับอาจารย์พระครูฮะ
พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังเนี่ย ท่าน คิดว่าพระ ที่มาบวชเป็นฆราวาสผู้ชายซะส่วนมาก
ครับ
ผู้หญิงไม่มีโอกาส ผู้หญิงก็อยากจะบวช เมื่อบวชแล้ว ก็ไปอยู่กับพระก็ไม่ได้ ถ้าหากว่าบวชเนี่ยก็ ท่านก็บอกว่าเอ๊ะถ้าอย่างนั้นบวชไม่โกนผมได้ไหม
อืมครับ
ท่านก็ไปถามพ่อแม่ครูบาอาจารย์ต่างๆเอ้า ก็เป็นอุบาสิกายังไง
ครับผม
บวชเป็นอุบาสิกา
ถือศีลแปด
ถือศีลแปด
อืมบวชนั่นก็คือบวชแล้ว
ใช่คือบวชแล้ว
ครับผม
ท่านก็อ๋อถ้าอย่างนั้นก็ดีสิครูบาอาจารย์ให้
ครับ
ไฟเขียว
ให้โอกาสแล้ว
ให้โอกาสท่านก็เลยจัดบวชเป็นครั้งแรกเมื่อปีพุทธศักราช
อืม ครับ
2499 คือ
2499
56 ปีเนี่ย
ครับผมโอ้โห
ที่จังหวัดจันทบุรี
ที่จันทร์นะฮะ
ครับ ทีนี้เมื่อท่านประกาศไปแล้ว ก็มีประชาชนมาร่วมบวชกับท่าน 565 คน
ครั้งแรก
ครั้งแรก
โอ้เยอะ
และผู้ที่ให้ศีลก็คือหลวงปู่ฟั่นสมัยก่อนหลวงปู่ฟั่นหลวงปู่อ่อนหลวงปู่กงมา ครูบาอาจารย์ใหญ่ๆนั้น
สมัยนั้นเลยนะ
สมัยนั้น
โอ้โห
มาเป็น องค์ให้ศีลแล้วก็ เป็นผู้บวชชีให้
ครับ
ทีนี้มีเหตุการณ์แห่งหนึ่งโดยที่ไม่คาดฝันมีโยมอุบาสิกาคนหนึ่งเขามีอาชีพต้มเหล้าขายอย่างนี้อย่างในภาพเนี่ยต้ม
ต้มเหล้า
ครับต้มเหล้าขาย
ภาพนี้เลย
ครับนี่แหละ
เป็นไงฮะ
ทีนี้พอบวชชีเสร็จแล้วเนี่ยก็เลยกลับไปบ้านคงจะ เพราะว่าสวดทั้งวันทั้งคืนอ่ะ
ครับผม
ไม่ได้หลับได้นอน
อืม
ก็เลยหลังจากทำงานต้มเหล้าขายเสร็จเรียบร้อยก็